สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็มาพ้อกับคุณยายอีกแล้วเนาะ มื้อนี้คุณยายสิพาเฮ็ดหยังติ <laughs> มีน้องเขาขอมาว่ายายเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า บัดทีนี้ก็เลยบ่ได้ถามน้องเด้อว่า แกงหน่อไม้แกงลาวหรือแกงไทย บัดทีนี้ยายก็เลยจะเฮ็ดสองเวอร์ชันเลยจ้ะ แกงลาวและแกงไทย อาจจะเป็นสองคลิป เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ มีน้องขอมา บ่ต้องเห็นยายดอก <laughs> มาจ้า เอามีหยังแหน่ โอ้ย บอกให้เบิ่ง ขออนุญาตค่ะ ไก่จ้ะ ยายมีอกไก่เนาะ มีในตู้เย็นก็เลยแบบใส่อกไก่ ต้นหอม ใบแมงลัก แล้วก็หน่อไม้ดองจ้ะ หน่อไม้ส้มบ้านเฮาจ้ะ แต่ว่าอันนี้เอาเป็นแบบตอนใหญ่เนาะ เอามาแกง แล้วก็อันนี้หอมแดงแล้วก็ตะไคร้จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ยายจักฉุนหยังบ่ ว่าเป็นพริกบ่เนาะ ตำพริกว่าหั่น ยายมีเป็นพริกแห้งเด้อจ้า บ่แม่นพริกสด แต่ก็ใส่ได้คือเก่าล่ะ พริกแห้ง แบบนี้ตำกับกระเทียมจ้ะ ก็จะ I love you <laughs> ยายก็สิ I love you ให้ฟัง บางคนก็จะลวนไก่กับหอม กระเทียม แล้วก็พริกเนาะ แล้วก็ตะไคร้ซะก่อน แต่ว่ายายเอาแบบต้มเลย ให้มันเดือดแล้วก็ใส่ลงไป ปรุงรสเดี๋ยวค่อยปรุงจ้ะ ต้มไปก่อน ต้มไปก่อนให้มันเดือด ใส่ไก่ใส่อะไรลงไปแล้วค่อยปรุงทีหลัง เป็นจั่งใดจ้า อยู่ดีสำบายบ่ ยายก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเท่าใด ยายเมื่อยก็เซาเมื่อย <laughs> เมื่อยก็เซาเมื่อยซั่น ว่าแล้วมันสิ I love you ไอแล้ว <coughs> โอ้ ขอโทษด้วยจ้ะ สิแกงสองเวอร์ชันก็สิ นี่จ้ะ อกไก่หั่นแล้ว น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ บ่ไหวเลย ฉุน ฉุนบักพริก โอ้ย ฉุนบักพริก ฉุนบักพริก คือฉุนแท้ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ ก่อนที่ยายสิไห้ซะก่อน ยายว่าจักหน่อยยายก็สิไห้หั่นล่ะ จักหน่อยก็สะอื้นละ <laughs> โอ้ย แต่อีโตนซาด มันฉุนบักพริกอะจ้ะ แต่อีโตนซาดแท้ โอ้ย ประทานอภัยหลายๆ ถ้าบ่สุภาพ ใส่น้ำปลาร้า ขอประทานอภัยค่ะ โอ้ ข้าม แกงลาวก็ใส่ปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ใส่พริกหอมกระเทียมตะไคร้อยู่ กะจะบ่คาวดอก ถ้าคนว่าคาวก็คาวแหล้วเนาะ ถ้าเฮาใส่เครื่องเทศอยู่มันก็บ่คาวดอก ปลาร้าจ้ะ ลงไป ปลาร้าอีกที อ้าย ยายคนอีสานนี่หนักปลาแดกเด้ หนักปลาแดก โอ้ย ไอแบบนี้ เป็นจะได้แล้ว น้ำมันเดือดแล้วจ้ะ ยายก็ว่าสิต้มบ่โดนดอก เพราะว่า ไก่มันก็สุกง่ายจ้ะ มันเป็นอกไก่ มันเป็นอกไก่นะคะ บางคนถ้าเกิดไม่เค็มก็ใส่น้ำปลา แต่ว่ายายจะไม่ใส่ หัวหอม ต้นหอมลงไปเลยจ้ะ เอาหัวมันลงไปก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยเอาใบมันลงทีหลัง ยายลองซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะ ถ้ามันไม่เค็มค่อยใส่น้ำปลา น้ำปลาอีกจักหน่อยจ้ะ ยังไม่เค็ม น่าจะได้แล้ว ยายกินเค็มคือกันเด้ เป็นคนกินเค็ม อ้าว ปิดไฟได้แล้วค่ะ ผักพวกนี้ใส่ทีหลังค่ะ ปิดไฟแล้วค่อยใส่ อันนี้อาหารอีสานค่ะ อันนี้แบบอีสาน สไตล์อีสาน ใส่แมงลักเข้าไป ใส่ไปโหลดหลายๆ ยายมัก เอาผักให้มันยุบนะจ๊ะ ผักนี่ <coughs> เขาจะนิ่มง่าย กะปิดไฟก่อนแล้วค่อยใส่ แกงหน่อไม้ส้ม <coughs> อาจ้า เดี๋ยวคุณย่าดำกล้องให้ลงให้เบิ่ง ดำลงไป โอเคนะคะ อันนี้แกงลาว <coughs> มาจ้า บัดนี้ จะพาแกงหน่อไม้ส้มแบบแกงไทย แกงกะทิเนาะ แบบง่ายๆ ของยายไม่มีอะไรเยอะ ใบมะกรูด อกไก่ค่ะ ไผมักไก่ส่วนใดก็ใส่ได้นะจ๊ะ แต่ยายมีอกไก่นะจ๊ะ ยายก็จะใส่อกไก่ แล้วก็ยายก็จะใส่กะทิลงไปนะจ๊ะ ใส่เบิดโลด <coughs> ก็เพิ่มไฟขึ้นหน่อย แกง <coughs> แกงยังล่ะแกงแล้วก็หยุด <laughs> แกงหน่อไม้ส้ม แบบแกงไทยค่ะ ใส่กะทิ แกงลาวไปแล้วว่าหั่น มากินเผ็ด ก็ ใส่พริกแกงหลายๆ ถ้ากินบ่เผ็ดก็เนี่ยค่ะ พริกแกงเผ็ด กะทิเริ่มเดือดแล้วเราใส่ลงไป กะทิกับพริกแกงคนให้แตกมันก่อนจ้ะให้กะทิแตกมัน แล้วก็พริกแกงคนให้เข้ากันจ้ะ แล้วเราค่อยใส่ ไก่ลงไปนะจ๊ะ <coughs> ที่จริงอ่ะมันจะเฮ็ดบ่ยากจ้ะ วัตถุดิบก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ เฮ็ดบ่ยากและเฮ็ดง่ายๆ แต่รสชาตินี่ก็แล้วแต่ไผมันปรุงเอาเนาะ มักก็ เข้มข้นก็ ใส่เครื่องปรุงหลายๆ ถ้าชอบอ่อนๆก็ใส่น้อยๆยายก็บ่ค่อยเข้มเท่าใดดอกจ้ะ ยายกินแบบ อ่อนๆจืดๆของยายแต่เรื่องเค็ม <laughs> กินเค็มนะจ๊ะ กินเค็มแต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ บางอย่างยายก็จะออกหวานนำล่ะ สไตล์ยายเนาะ บางอย่างก็จะออกหวานด้วย ไก่จ้ะ ลงไป ใส่หมดเลย กะทิยายเดือดแล้วได้แตกมันแล้วได้ยายว่า <coughs> ใส่ไก่ลงไปแล้วเราค่อยเพิ่มน้ำเนาะ ให้ไก่เขาสุกก่อน ไม่งั้นจะคาว ใบมะกรูดก็ใส่ได้เลยจ้า ใส่ได้เลย ยายจะปรุงที่หลังยายบ่คือหมู่ แล้วแต่ยายนึกได้ <laughs> แป๊บหนึ่งนะจ้ารอก่อน เฮ็ดแนวกินนั่น <coughs> แล้วแต่สไตล์เฮาเนาะ สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ มักบ่คือกัน ก็เฮ็ดเอาจ้า บางทีเฮาก็กินอยู่แล้ว แต่บางทีก็อยากกินไอ้นี่เฮ็ดจั่งใดน้อใส่อิหยังแหน่เฮาก็เข้าไป YouTube จ้า YouTube หรือไม่ก็ พิมพ์ไปในพี่กู เดี๋ยวก็จะขึ้นมาให้ แต่เข้า YouTube จะสะดวกกว่า มันจะมีวิธีทำเนาะ เราก็เข้าไปดูว่าเขาทำยังไง แต่การปรุงนี่เราปรุงเองนะ แต่ว่าวัตถุดิบนี่คือเราก็ไปดูเขาได้ แต่อันพวกเนี่ยคือยายกินอยู่แล้วยายเฮ็ดเป็นอยู่แล้วนะ แต่ว่าการปรุงนี่มันก็สิบ่คือกัน ผู้ใดมักอ่อนมักเข้มแล้วก็วิธีการเฮ็ดของยายน่ะบ่มีหลักการอิหยังดอก เฮ็ดเอาแซ่บยายพอน้ำตาลใส่ไปเลยจ้ะ หวานนิดจักหน่อยเด้ กินหวานจ้ะ ถ้าเป็นแกงไทยจะกินหวาน น้ำปลา ถ้าบ่พอก็เติมได้จ้ะ แล้วยายก็ไม่คนใช่ไหม ให้ใบมะกรูดเขาหอมๆหน่อยจักหน่อยเนาะ เฮ็ดกับข้าวบ่คือไผ เฮ็ดสไตล์ของเฮาจ้ะ <coughs> แต่อร่อยแล้วกินได้ ถ้าเราทำเหมือนคนอื่น ก็ไม่ใช่ตัวเราสิเนาะ ก็ทำสไตล์เราใส่เข้าไปเลยค่ะ กินได้คือเก่าแซ่บ เดี๋ยวยายขอคนหน่อไม้ดองหน่อย แซ่บในแบบของเฮาจ้ะ อันนี้ยายจะเว้าดูเนาะ บางทีก็เจ้าคือเฮ็ดบ่คือผู้อื่นจั่งซี้จ้ะ เอาข่อยแซ่บแบบนี้ เพิ่มไฟสักหน่อย น้ำลงไปเลยจ้ะ น้ำเปล่า มักน้ำหลายก็ใส่หลาย มักน้ำน้อยก็ใส่น้อย ให้เขาเดือดก่อนนะคะ ประเดี๋ยวก็ปิดไฟได้แล้ว ถ้าแกงกะทิก็ใส่แต่ใบมะกรูดก็ได้จ้ะ หรือถ้าใผอยากใส่อย่างอื่นใบโหระพาหยังก็ใส่ได้แล้วแต่คนมักเนาะ บางทียายก็ใส่โหระพากับใบมะกรูดสองอย่าง ใส่สองอย่างแล้วแต่ชอบ ถ้ามีโหระพาก็ใส่ ขออนุญาตชิมค่ะ สุกแล้วเพราะว่าไก่เขาเป็นอกไก่เขาจะสุกง่าย แซ่บแซ่บ แซ่บแล้ว ปิดไฟนะจ๊ะเนาะ โอเคแล้วจ้า มันโอเคมากเลยนะจอร์ด ว่ามันจอร์ดนี่ท่านผู้ชมมาติ เอาดำกล้องให้เบิ่งจ้า แค่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ